อ่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางสูตรล้านนะคะ หวยฮานอยสูตรของหลานนะคะ ใครที่ชอบแนวทางหลานนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิป ฝากรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เจอตัวไหนที่ถูกใจ ตัวไหนที่โดนใจก็ค่อยจัดไปนะคะ อันนี้เป็นแนวทางหลานนะคะ ทุกคน แนวทางสูตรหลานแอดให้หลานทำช่วยค่ะ มีแนวทางแอดกับแนวทางหลานนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ หวยลาวพัฒนานี่ก็ลงไปให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหวยฮานอยเนาะ หวยฮานอยเพราะว่า แต่ว่าแอดชอบมากนะคะ หวยฮานอย สูตรแอดสูตรล้านนะคะ สูตรล้านช่วงนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางหน่อยเนาะ เสียดายนะคะ ที่วินแตกแค่ศูนย์สองศูนย์เองเนาะ หวย พอเราไปต่ำมาสูง พอเราไปสูงมาต่ำน่าเสียดายมากๆ ทุกคนว่ามันจะตามตูดไหม วันนี้นะคะ ตามตูดเราทั้งเจ็ดสามหกทั้งเจ็ดหกทั้งสามหก ตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ตามตูดเราวันนี้นี่ตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยเต้นเน้นสามตัวทั้งนั้นทุกคนว่ามันจะไปตามตูดเราไหมคะ อีศูนย์ ศูนย์สี่สี่ สี่สามศูนย์อะไรประมาณเนี้ยหนึ่งสี่ศูนย์นี่น่าเสียดายที่มันไปออกข้างล่างนะคะ ทุกคนเนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์นะคะสามตัวมันหนึ่งสี่ศูนย์ไม่งั้นนี่ได้ตรงๆโอ้ไม่ตรงสิเพราะว่ามันได้หนึ่งสี่ศูนย์เนาะอันนี้มันหนึ่งศูนย์สี่นะคะ ว้าว น่าเสียดายมากๆนะคะได้แต่สามตัวลามไปเอาเงินก็ไผละบาทนี่ นะคะหนึ่งสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์ทำงานอันไหนบ้างนะคะสี่ศูนย์ก็เข้าพิเศษเด้งไปเลย วี ไอ พี เข้าสองศูนย์นะคะ ก็เจาะเข้าแค่ วี ไอ พี แล้วก็พิเศษนะคะ วี ไอ พี แล้วก็พิเศษแค่นั้นเองนะคะ ที่เจาะเข้า สีเข้าอะไรบ้าง สีเข้าพิเศษค่ะ สีเข้ากาชาดค่ะ สีเข้าพัฒนาค่ะ สีเข้าสาม สามหน่อยเนาะ เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เอาได้แล้วก็ถอยก็พักเด้อได้ทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัวเด่นนะคะนี่ใครไปศูนย์สี่นะคะไปศูนย์สี่นี่รอดกี่หน่อยนะคะเอาก็ตามนี้แหละค่ะโอ้ถ้าศูนย์สี่ได้ตั้งแต่พิเศษจะไม่ได้จะไม่ได้นะคะจะไม่ได้นอยกิจแล้วก็นอยปกติแต่ได้อันนี้มันก็ ไม่โอเคเนาะนี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะหวยสวยอยู่มันจะตามตูดเราเหมือนอันนี้ไหมนะคะน่าเจ็บใจมากนี่เจ็ดสามหกนะคะเจ็ดสามหกดูสิคะ เจ็ดสามหกเจ็ดหกสามหกนะคะอะไรเนี่ย โอ้ไปออกหวยออกออกของวันที่ยี่สิบเก้าหมดเลยเนาะทุกคนมันไปออกของวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยวันนี้มันจะตามตูดเราไหมคะนี่มันจะตามตูดไหมนี่หวยสวยสวยแอดละมากเดิม แอดชอบลายมือตัวเองตอนเขียนสูตรหลานจังเลยนะคะแล้วแต่วันค่ะแล้วแต่วันเนาะ เออวันไหนลายมือสวยๆนี่หวยจะเข้าดีหรือเปล่านะคะก็มีเบิ้ลนะคะมีเบิ้ลหนึ่งคู่มาสองแปดแปดใช่ไหมคะนี่นอยกิจสองแปดแปดนะคะมีเบิ้ลมีหามมาอยู่นะคะนางก็ให้เบิ้ลให้หามเยอะอยู่นะคะโอ้เสียดายเสียดายเสียดายเกือบได้เป็นซอนะคะทุกคนโอ้หนึ่งสี่ศูนย์นี่เนาะสวยค่ะ นี่แหละมันชอบออกตามตูดนะคะใครมีทุนก็ดักไว้นะคะใครมีทุนก็ดักไว้ค่ะทุกคนแต่ก็ยังว่าเนาะดักหน้าดักหลังถ้าไม่ออกมาก็จุกนะคะเอาว่ากันไปตามสูตรค่ะทุกคนหลานให้มาแบบนี้เนาะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะวิเคราะห์ดูชอบตัวไหนโดนใจตัวไหนแต่แต่สามตัวนี้ใช้ทุนเยอะนะคะสามตัวใช้ทุนเยอะ ได้น้อยพิเศษนะคะน้อยพิเศษมาก่อนพวกได้แล้วก็พักค่ะทุกคนได้แล้วก็หยุดก็พักเลยไม่ต้องไปต่อหรอกค่ะ เราเอาแค่รอบเดียวก็พอแล้วนะคะวันละสองสามร้อยเนาะกำไรโอ้แค่นี้ก็ดีขึ้นอย่างละ วันละนิดวันละหน่อยได้ค่าปลาทูได้ค่ากับเขาแรงเนาะ เออมีแนวทางเล่นทั้งวันด้วยนะคะแอดก็ลงไปให้แล้วนะคะ แนวทางหลานจะลงให้ไวอยู่นะคะแนวทางหลานจะลงให้ไวอยู่เพราะว่ามาไวนะคะมาไวเอามาดูของวันที่ ของวันที่สามสิบทุกคนว่ามันจะไปฮานอยเอ้ยไปลาวพัฒนาไหมคะ ถ้าไปลาวพัฒนานี่คือมีแต่สามแอดคือว่ามีสาม ถ้าไปลาวพัฒนานี่ไอ้นี่เลยนะคะมีแต่สามนี่แอดให้สามหลักร้อยซะด้วยสิ สามสี่ห้านี่เนาะ มาดูนะคะสามเม็ดเดียวนะคะสามเม็ดเดียวสามโอ้โอกาสมาสูงเลยสามนะคะ มันสิไปหวยลาวพัฒนาบ่เนาะสามสามเม็ดเดียวนะคะเด่นห้าศูนย์สามนะคะเด่นห้าศูนย์สามใครชอบห้าไปห้าใครชอบศูนย์ไปศูนย์ใครชอบสามไปสามใครชอบห้าศูนย์ไปห้าศูนย์ใครชอบห้าสามไปห้าสามใครชอบศูนย์สามไปศูนย์สามนะคะมาดูตัวเจาะนะคะศูนย์สามห้าแปด สามห้าสี่เก้านะคะศูนย์สามห้าแปดนะคะคือตัวเน้นสามศูนย์ห้านะคะแปดห้าแปดนะคะห้า สามห้าแปด สี่เก้าห้านะคะทุกคนตัวเน้นอยู่ที่สามศูนย์ห้านะคะตัวเน้นอยู่ที่สามศูนย์ห้าแปดห้าแปดนะคะโอ้สวยค่ะ หวยสวยสวยๆค่ะสามหาก็สวยเนาะ มาดูนะคะวินนะคะวินให้ไปที่ศูนย์สามห้าแปดสี่เก้าสองนะคะศูนย์สามห้าแปดสี่เก้าสองโอ้ยหวยคืองามแท้ค่ะศูนย์สามห้าแปดสี่เก้าสองนะคะสามสองสามสามศูนย์แปดศูนย์ห้านะคะตัวเจาะอยู่ที่สามสองแล้วก็สามสามนะคะอันนี้ตัวเน้นเนาะห้าสามสอง สามสามห้านะคะโอ้ยเลขทำมาหากินแอดทั้งนั้นเลยค่ะนี่ศูนย์ห้าแปด ศูนย์สามแปดนะคะหวยสวยค่ะทุกคน นี่นะคะมีแต่สามนะคะ มีแต่สามเต็มอันเนี้ยอยู่ค่ะนี่ตามนี้เลยนะคะทุกคนตัวแถมก็คือสามแปดแล้วก็แปดแปดสาม แปดสามแปดนะคะแล้วก็สองห้าแล้วก็ สองห้าแปดโอ้ย โอ้แปดก็ยังอยู่แสดงว่าหวยหวยลาวพัฒนาจะไม่มีในนี้บอกค่ะทุกคนทุกคนว่ามีไหมแปดนี่ก็เด่นนะคะนี่เห็นบอลมีแต่สามกับแปดบ่สามห้าแปดนะคะสามห้าแปดศูนย์มีน้อยอยู่นะคะแต่ว่าตัวเจาะของศูนย์ศูนย์ก็เด่นนะคะห้าศูนย์สามนี่เด่นโอ้ยไปเขียนแหลนหวยลาวซะละทำไมแอดถึงบอกว่าไปหวยลาวติทำไมแอดถึงบอกว่าไปหวยลาวเอาดูเป็นแนวทางเนาะทุกคนก็ดูเป็นแนวทางเอาวันก่อนแอดก็เห็นมันไปแค่แลดหวยลาวพัฒนานะคะ เนี่ยเจ็ดสองหนึ่งนี่เห็นไหมสองหนึ่งมันยังไปหวยลาวพัฒนาเลยนะคะตัวเจาะด้วยนี่ มันออกอะไรนะแปดสองหนึ่งนางให้เจ็ดสองหนึ่งค่ะทุกคนนี่ มันออกแปดสองหนึ่งนางให้เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งมันออกแปดสองหนึ่งเนี่ยนะคะ เห็นไหมสองหนึ่งมันไปหวยลาวพัฒนา อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะ ดูเป็นแนวทางค่ะทุกคน โอ้ มีแต่ตัวงามๆสากกระเบือยันเรือรบนะคะสามมาสามก็สวยค่ะ ออกตัวได้ก็ออกโดดค่ะ แต่ถ้าออกตัวไหนนี่มันจะไปเป็นเด่นหวยไทยทันทีเลยนะคะ หวยลาวเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูค่ะ นี่แหละค่ะหาเอาแถวนี้ละค่ะหวยไทย เดี๋ยวก็รู้นะคะ ว่ามันจะออกตัวไหน <laughs> วันวันอังคารนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็รู้มันจะออกตัวไหนแบบนี้ นี่นะคะ อัดคลิปแอดเสร็จก็ฮานอยหลานต่อเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้จะได้แนวทางไวอยู่ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ได้แนวทางไวเนาะ มาตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ ถ้าได้แนวทางไวแอดก็ปล่อยไวนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาเก็งเลขเนาะ ดูทิศดูทางหวยนะคะ ดูทิศดูทางดูทรงของหวยนะคะ ทุกคน เออ นี่แหละค่ะ แคปเอาค่ะ แคปเอาเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังอีกนะคะ เป็นน้องวันโกนเนี่ยค่ะ วันจันทร์นี่น้องวันโกนนะคะ วันอังวันอังคารนี่วันโกนใช่ไหมหรือวันพระ อ้าววันจันทร์วันโกนนะคะ ทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิ วันจันทร์นี่มันวันที่สามสิบเนาะ วันที่หนึ่งนี่วันโกนค่ะ วันที่หนึ่งวันที่วันโกน วันที่สองนี่วันพระค่ะ เอายังบ่ไก่อยู่ปันใดดอก เอานี่แหละค่ะ แคปเอาค่ะ ทุกคน เอาไปหมานไปเฮงไปปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เอาแล้วแต่วิธีการเล่นชอบยังไงนะคะ ใครชอบวินก็จัดเอานะคะ วินนี่แอดทำให้เองนะคะ บอกก่อนวินเนี่ยแอดเป็นคนทำให้เอง แอดเอาเอาเนี่ยที่กระจัดกระจายกันพวกนี้นะคะ มาจับวินให้ทุกคนนะคะนี่ที่มันกระจัดกระจายกันนี่แอดก็เอามาทำวินให้ เอฟ ซี นะคะ นางให้แค่สามตัวนะคะ แล้วก็เนี่ยสองตัวตัวเจาะสามตัวนางให้แค่นี้นะคะ ทุกคนวินนี่แอดทำให้เองนะคะ เพราะแอดเห็นเฉียดบ่อยก็เลยเอามาทำวินให้ทุกคนนะคะ วินนี่แอดจับให้นะคะ เอาเอาเอาตัวเด่นเนี่ย เอาตัวที่นางทำสามตัวให้มันรวมกันเป็นตัวนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ